สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับโชคลาภค่ะนะคะ เป็นโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้คุณมีดวงโชคลาภดีหรือเปล่า เลขนำโชคของคุณคืออะไร คุณจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ในการที่จะถูกซื้อกับใครดีนะคะ อาจารย์เตรียมรายละเอียดไว้ให้หมดเลยค่ะนะคะ ก่อนชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ดวงโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ จริงๆแล้วดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอ่ะมีแค่พอประมาณเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเยอะ แต่เป็นดวงเจ้ามือ เป็นดวงคนที่อยู่เหนือคนอื่น มีอำนาจบารมีอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีอำนาจบารมีแล้ว มันจะสามารถชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้ทุกสิ่งได้เลยเนี่ยนะคะ เอ่อ โชคลาภมันตามมาเอง แต่ไม่ใช่ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ดวงแบบเล่นหวยรวยเบอร์อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะ แล้วก็ ยังไงก็ตาม แต่เป็นดวงที่เอ่อสามารถเล่นหุ้นได้นะคะ เล่นหุ้นได้เลย เอ่อ การที่จะซื้อซื้อขายขายหุ้นเนี่ยจะเป็นโชคลาภที่ดีกว่าอย่างอื่นค่ะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดวง ส่งเสริมกันดีนะคะ เป็นดวงคู่มิตรคู่อุปถัมภ์อ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะส่งเสริมให้คุณมีโชคลาภดีตามไปด้วย โชคลาภมีได้ทุกด้านเลยค่ะ รวมไปถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โชคลาภดีทางด้านการงานลงทุนธุรกิจใหม่ๆได้นะคะ และก็โชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วย ทีนี้ในเดือนสิงหาคมนะคะ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เดือนสิงหาคมสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ จะได้โชคลาภแบบเต็มไม้เต็มมือเป็นกอบเป็นกำนะ โอ้โห อิจฉามากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นดวงที่ส่งเสริมนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ได้โชคลาภเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ อาจารย์ไม่อยากบอกถึง เก้าสิบ นะคะ เดี๋ยวจะแบบทุ่มเกินไปเนาะ แบบว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ไม่ต้องทุ่มทุนสร้างขนาดนั้นเนาะ เผื่อเหลือเผื่อเสียทางเสียเอาไว้บ้างจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้แค่ว่า แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ มีได้ทั้งสองงวดด้วยนะคะ ทั้งงวดวันที่หนึ่งสิงหาและ สิบหก สิงหาคมเลยทีเดียวค่ะนะคะ แหมตื่นเต้นจังเลย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เอ่อมีดวงโชคลาภดีแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสนะคะเป็นวันที่จะเสริมดวงโชคลาภให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ได้เต็มๆเลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นซื้อกับคนเกิดวันพฤหัสก็ได้ฝากคนเกิดวันพฤหัสซื้อก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อ บุคคลเนี่ยนะคะที่เหมาะที่จะเสริมดวงเช่นเราซื้อ กับเอ่อเจ้าคนไหนเราซื้อกับคนขายลอตเตอรี่คนไหนเนี่ยนะต้องบอกว่าให้ซื้อกับคนที่แก่กว่าเราเยอะๆถ้าคุณอายุ เอ่อสี่สิบอาจจะแก่กว่าคุณเช่นหกสิบปีขึ้นนะคะแก่กว่าเราเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องยี่สิบปีขึ้นน่ะเนาะนะคะจะยิ่งดีมากและยิ่งเห็นเป็นแก่หง่อมผมขาวอะไรแบบนี้นะคะโอเคเลยส่งเสริมดวงได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะซื้อคนเหล่านี้แล้วจะถูกนะคะ และสถานที่ที่จะไปซื้อนะคะก็ควรจะอยู่ใกล้จริงๆต้องบอกว่าอยู่ใกล้วัดสุสานสุเหร่าป่าช้าเอใครจะไปซื้อล่ะนะคะคุกและก็โรงพยาบาลค่ะนะคะอยู่ใกล้ๆถ้าเขาขายอยู่ในแหล่งแอเรียที่มันอยู่ใกล้ๆนะ วัดสุสานสุเหร่าป่าช้าคุกโรงพยาบาลศาลเจ้าอ่านะคะสถานที่เหล่านี้แหละเสริมดวงให้คนเกิดวันอาทิตย์ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะนะคะซื้อให้ถูกที่ถูกทางถูกคนเนี่ยนะรับรองว่ามีโอกาสได้โชคได้ลาภ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเต็มๆนะคะ แต่ว่าวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงก็ต้องมีแนะนำก่อนว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะให้กินผลไม้สีแดง และกินอาหารที่รสเผ็ดจัดเผ็ดร้อนนะคะผลไม้สีแดงเช่นแตงโมมะเขือเทศอะไรเหล่านี้นะคะกินพริกแดงๆนะคะเอาผัดอะไรกับพริกแดงเป็นพริกระฆังอะไรแบบนี้นะคะก็ได้นะคะกินอาหารรสเผ็ดจัดเผ็ดร้อน จะเสริมดวงได้นะคะส่วนหินสีที่จะเสริมดวงค่ะ เป็นหินออร่าไลท์ยี่สิบสามนะคะและก็เป็นหินประเภทสี สีม่วงนะคะอย่าง อเมทิสก็ได้แต่ว่าอเมทิสก็ไม่ได้เสริมการเงินมากนักไงเป็นไหมห้าสีก็ได้แต่แนะนำเลยว่าถ้าอยากได้เสริมการเงินโชคลาภจริงๆเนี่ยออร่าไลท์ยี่สิบสามไปเลยค่ะนะคะครอบจักรวาลส่งเสริมดวงคุณได้ดีอยู่แล้วนะคะและก็มาถึงเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเป็นเลขนำโชคที่ต้องถือว่า เอ่อเสริมดวงได้มากทีเดียวนะคะเอาไปเป็นเลขมงคลจริงๆเอาไปเป็นเลขมงคลได้ตลอดทั้งปีนี้ด้วยนะมันไม่หนีไปไหนเลยนะคะเลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือ หนึ่งสองห้าแปดค่ะ หนึ่งสองห้าแปดนะคะเป็นเลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ที่จะทำให้คุณได้โชคได้ลาภเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แนะนำว่าเวลาได้เงินได้ทองมาแล้วก็บริจาคทานกลับไปบ้างให้กับคนเดือดร้อนนะคะ โดยเฉพาะผู้ประสบภัยโควิดอะไรทั้งหลายนี่แหละนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือกันอีกทางหนึ่งนะคะ ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ค่ะนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคดีมีโชคมีลาภกันแบบเกาะเต็มไม้เต็มมือเป็นกอบเป็นกำกันเลยในช่วงนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ